โอ้ ครับผม ก็ตอนนี้เรา รอนะครับ รอพิธี
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบนะคะ วันนี้ก็ช่องกวยอาเจียงเรามาร่วมงานบุญนะคะ ก็ได้พาแม่ใหญ่ แม่ทองคูณนะคะ กับควานหมาย มาร่วมบุญร่วมกุศล ที่วัดป่าหนองพยอมนะคะ ก็ช้างมาร่วมบุญหลายเชือกมากนะคะ วันนี้ ก็ประมาณ 30-40 ตัวได้นะคะ 30-40 เชือกได้นะคะ วันนี้คือ ตักบาตรนะคะ ตักบาตร บนหลังช้าง เราเก็บบรรยากาศด้านนอกนะคะ นู่นทางโน้นก็คือพ่อหนุ่มเสกพ่อโอเล่นะคะ แล้วก็ ช้างพลายช้างพัง จำนวนหลาย
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
นี่คือช้างที่มาร่วมในงานบุญวันนี้นะคะ
ยะถา สัมปสัมโรโค
ก็
เวนัส
หลายเชือกนะคะ
ตมาเตภวัตวัน สุข
พ่อใหญ่ศรีทับไทย
เน ขายุโกภวะภิวันทนาสิเรสเนจังวะ ปัจจายโน จัตตารโอธรรม วะ เทยายุวันโน
นับกันได้กี่เชือกนะคะ FC ทุกท่าน
สุขัง
ลองนับดูนะคะว่า
ภา ลัง
ได้
สอง
ก็วันนี้เราอยู่ในงานนะคะ
สำหรับ
เป็นงานปฏิบัติธรรม
เจ้าภาพท่านที่ 3นะครับบ้านสวน
งานปฏิบัติธรรมที่
ยานครนะครับมี
พักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะคะ
น้ำดื่มเย็นๆนะครับน้ำดื่ม
เป็นวัดบ้านเกิดของแม่ควานเองนะคะก็วันนี้
เย็นๆน้ำส้ม สำหรับ
ช่องกวยอาเจียงของเราก็
ท่านใดที่กระหายน้ำที่ร้อนนะครับเรียนเชิญที่
ได้พาแม่ใหญ่นะคะควานหมาย
โรงทานของเราได้นะครับสำหรับ
ได้พาแม่ใหญ่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะคะ
สายบุญนะครับ เจ้าภาพท่านที่4 นะครับเป็นกาแฟ
สายบุญมากันเยอะมากเลยนะคะ สุดยอดมาก
ของผู้ใหญ่สุวรรณ
บารมีนะคะ
และแพทย์ประจำตำบลสิริการนะครับ
มากันเป็นร้อยเลยค่ะดูภาพ
พร้อมญาติพี่น้องนะครับสำหรับกาแฟ
สวยงามจริงๆนะคะ โน่นนะคะช้างมากันทั้งหมด
ท่านใดที่เดินทางมาแต่เช้าง่วงหาวหาวนอนนะครับ
24 เชือกนะคะ 24 เชือก
ก็เรียนเชิญที่โรงทานเราได้นะครับสำหรับกาแฟ
ช้างมากัน 24 เชือก ก็เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
นะครับ
งานในวันนี้คือ
เจ้าภาพท่านที่ 5นะครับ
เรียกว่างานปฏิบัติธรรม
เป็นครัวริมน้ำนะครับจากบ้านท่าเรือ
งานปฏิบัติธรรมนะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 นะคะ 25มีนา
ได้นำขนมจีน อร่อยๆนะครับ
ก็เสร็จวันนี้นะคะเป็นวันที่
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับประทาน
2 เมษาเป็นวัน
สำหรับครัวริมน้ำนะครับ
เสร็จงานนะคะ ก็มีการตักบาตรบนหลังช้าง
เจ้าภาพท่านที่ 7นะครับ คุณแม่บุญยังสารงามนะครับมาจาก
มีการตักบาตรบนหลังช้างนะคะ
กระเบื้องนะครับ
ภาพที่สุดยอดมากเลยนะคะ
นำยำมานะครับ
หาดูยากมากเลย
ยำมาเป็นโรงทาน
ไม่มีอีกแล้วนะคะหนึ่งเดียวนะคะ
ให้สาย
ที่จะมี
บุญเราได้รับประทานกันนะครับสำหรับยำ
ช้างมาร่วมงานกันแบบนี้นะคะ
วันนี้คุณแม่บุญยังเอามา1 ปิกอัพนะครับสำหรับยำ
สายบุญก็ร่วมด้วยช่วยกัน มาทำบุญนะคะตั้งใจมาทำบุญ
ถ้ายำไม่ทันก็ยำรับประทานเองได้นะครับสำหรับ
ของเราพาแม่ใหญ่มานะคะแม่ใหญ่ทองคูณ
คุณแม่บุญยัง มาจากบ้านกระเบื้อง ตำบลไพรขลานะครับ
อยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นช้างพลายก่อน
เจ้าภาพท่านที่8นะครับ ร้านชนันโดนัทนะครับ ก็ท่านเจ้าภาพ
ยอดมากเลยนะคะ
โดทานท่านที่
เป็นภาพที่สวยงดงามจริงๆนะคะ
8 มาเป็นเจ้าภาพ 5วันแล้วนะครับ5วันรวดนะครับสำหรับ อุดรขอนแก่นสกลนครมุกดาหาร
ก็ สวยงามมากเลยนะคะ
กรุงเทพมหานครหรือจะเป็นสุรินทร์
ร่วมบุญร่วมกุศลนะคะ
บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
ก็ตักบาตรบนหลังช้าง
หรือจะทั่วประเทศก็ไม่จักนะครับบางท่านก็มาไกล ตั้งใจมานะครับตั้งใจมาเพื่อแรงทำแรงศรัทธาของท่านนะครับที่จะมาร่วม
เยอะแค่ไหนดูนะคะ
ทำบุญในครั้งนี้
เดี๋ยวเราไปหาแม่ใหญ่กันนะคะ
นะครับ มีพระอาจารย์ดังๆเกจิหลายท่าน ก็ได้เดินทางมาร่วมในบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็จะมี ที่ขวัญเมืองนะคะ
สำหรับ
พ่อศรีทัพไทย
ทาง
นะคะ
เราทางหมอลำ น้องใหม่ นะครับจะเรียกคุณแม่หรือคุณพี่ดีเนาะ
พลายทองเงิน
เรียกคุณพี่ดีกว่าเนาะ ครับเรียกว่าคุณแม่เรียกเอา
นี่นะคะควานหมายอยู่นี่เอง
คุณพี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิเรียก
นี่นะคะของเราเป็น
มา2 วัน
แม่ใหญ่ทองคูณนะคะ
3 วันแล้วนะครับ
ควานหมายอยู่บนหลังช้างนะคะ
สำหรับคุณพี่
ร่วม
ที่
ร้อนไหมคะ
รู้จัก
ร้อน
หมอลำดังนะครับ คุณพี่น้องใหม่
อ๋อ
เมืองชุมแพ
ไม่ร้อนนะคะ เพราะเรามาทำบุญ
นางเอกที่โด่งดังมานานนะครับ
ใจเป็นกุศลก็ไม่ร้อนนะคะ
ท่านมีศรัทธา นะครับท่านมีศรัทธาด้วยความศรัทธาแรงกล้า
ก็เป็นกำลังใจให้
นะครับมาจากชุมแพ
พี่น้องชาวช้างเราร่วมบุญในวันนี้นะคะ
จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนา
รวมถึงแม่ใหญ่ทองคูณของเราด้วย
กับท่านด้วยนะครับในการตั้งใจ ท่าน
เก็บภาพบรรยากาศ
มาครั้งนี้นะครับมาร่วมบุญในครั้งนี้
งานบุญมาฝากนะคะ
สำหรับนายเอกใหญ่นะครับ
ร่วมงานบุญทั้งช้างทั้งควาน
น้องใหม่เมืองชุมแพ ท่านใดยังไม่เห็นหน้าตาก็
ท่านใดที่
มาถ่ายรูปกับ
อยากมาร่วมบุญก็
พี่ได้นะครับ
ปีหน้ายังมีนะคะ
อยู่ทาง
ปีนี้ก็เสร็จวันนี้นะคะปีหน้าก็
ริมสุดนะครับริมสุด
มีอีก มีทุกปีนะคะเป็นงานประจำปีคือ
นี่ครับคาเฟ่นี่แหละครับ ท่านใดว่าเคยเห็นแต่ในหมอลำ
ปฏิบัติธรรม แล้วก็จะมีตักบาตรบนหลังช้างแบบนี้
อยากเห็นโตจริงๆ โตเต็มๆสัมผัสกันใกล้ๆครับ
สวยงามจริงๆค่ะ
ส รียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
เย็นเพื่อ เอาใกล้แล้ว สำหรับพี่น้องเราก็ หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว การรับประทานอาหารก็อยู่ที่โรงอุ่น นะโรงอุ่นหรือโรงครัวเรา
อาหารของเรา
เช้าก็เป็น
อยู่ในที่เดียวกันนะครับ
งานประจำปีของจังหวัด
ท่านใดร้อนกระหายน้ำก็เรียนเชิญนะครับ
อำเภอพักของป่าหนองพยอม
ที่โรงทานของเราได้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
การบวชมา 500กับ
เดินมาจากแดนไกลนะครับ
508 วัน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 2 เมษายนซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายท้ายสุด ของเอาบุญ ในปีนี้
ทางนู้นได้ หรือว่าถ้าท่านไหนอยากมาต่อยอดบุญนะคะนางเอกถวายเสียงทดสอบผลงานกลำนะคะ
วันนี้นะคะเก็บภาพ บรรยากาศงานบุญ ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมมาฝากนะคะ
ก็มาให้ทิปได้
ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ
ถ้าอยากดูแลสุขภาพก็มีถั่งเช่าสีทอง
ฝากทุกท่านกดติดตามกดแชร์ กดไลค์
แก้วกัญญาถั่งเช่าน้องใหม่นะคะ
กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบ
แล้วก็มีกาแฟแก้ปวดขาด้วยนะคะกาแฟ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานนะคะ
ห่อใหญ่ห่อละ 300 บาท หนูขออนุญาตถวายเสียงเป็นเสียงลำแล้วก็เสียงเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ